ฮอดแล้วจ้า ฮอดยามแล้วจ้าพี่น้อง ฮอดยามเก็บเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย หนึ่งปีมีหนึ่งคาเด้อสำหรับข้าวนาปีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ข้าวนาพัชรีค่ะพี่น้อง เบิ่งล้มเป็นลาวเลยค่ะพี่น้อง พัชรีได้คนงานมาเก็บเกี่ยวข้าวซอยประมาณสิบคนค่ะพี่น้อง ลงเกี่ยวข้าวหนึ่งมื้อเต็มเต็มค่ะ เบิ่งโลดจ้าพี่น้อง นี่เลยค่ะ เกี่ยวกันแบบนี้ล่ะเป็นหยังติจั่งช้า เพราะว่าข้าวล้มแหมพี่น้อง เทิงปวดแอวเทิงปวดขาจ้า ค่อยเกี่ยวไปนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้คือจ้างเกี่ยวเป็นราคาก็คือรายวันเนาะ ลงเฮ็ดแปดโมงเช้า เลิกงานสิบเจ็ดนาฬิกาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ฟ้อนข้าวตากเรียงรายแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งจ้ะ งามเทิงหอมพี่น้อง หอมข้าวใหม่ อันนี้พัชรีมีโอกาสได้เก็บภาพบรรยากาศตอนเก็บเกี่ยวข้าวนาปีมาฝากพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเทิงข้าว ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง ข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลิค่ะ เหลียวเบิ่งไปไกลๆนั่นคือแม่เด้ค่ะพี่น้อง นั่งเกี่ยวเลยจ้า ปวดแอวซะแล้ว อยากเฮ็ด อยากเฮ็ดนำเฮา อันนี้ก็คือพัชรีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งพัชรีเกี่ยวข้าว ไร่ข้าวที่ล้มก็คือมีอยู่สองไร่ค่ะพี่น้อง คือไร่ที่พัชรีกำลังเกี่ยวอยู่นี่ล่ะค่ะ เกี่ยวเร็วบ่ได้พี่น้อง หันหน้าหันหลังหันซ้ายหันขวา มีทุกกระบวนท่า พัชรีอยากบอกว่า เทิงนอนเกี่ยวเทิงนั่งเกี่ยวจ้าพี่น้อง เบิ่งโลดจ้า บ่แม่นเรื่องง่ายเลยค่ะพี่น้องในการเกี่ยวข้าวล้มเด้พี่น้อง ไร่ใดที่มันยืนนี่คือรวดเร็วมากเลย ก็คือไร่ที่บ่ล้มเนาะ ข้าวก็สิยืนเรีย ซันเรียงรายมันเกี่ยวง่ายเด้พี่น้อง เป็นกอเป็นกอเป็น อันนี้ก็คาแต่ล้มจักว่าสิอั่น เอาทางใดแหน่ล้ม ล้มก็ไกวกันแหมค่ะพี่น้อง ไขว้หน้าไขว้หลัง เบิ่งโลดจ้า อันนี้คือพัชรีมาเกี่ยวก่อนเอาคนลง ได้คนงานมาก็ให้เพิ่นเกี่ยวต่อจากนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ต่อจากเกี่ยวไว้นี่ล่ะ ป๊าด หนึ่งปีมีหนึ่งคาก็จริง แต่ว่าคาเดียวนี่คือมาคักแท้พี่น้อง ปวดขาคานี่ปวดขา คานี่ปวดแขน ปวดมือคือเจ็บไปหมดตัวตนซากเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งโลดจ้า เกี่ยวไปจั่งซี้แหล้วพี่น้อง ถ้าอั่นตอนบ่มีหมู่ก็สิค่อยเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย เบิ่งแหน่พี่น้อง อันนี้คือชาวนาเราเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแบบนี้ล่ะจ้า อันนี้คือไร่ที่ล้มอีกไร่หนึ่ง ทางเทิงก็คือได้คนงานมาลงนำพี่น้องเบิ่งโลดจ้า